สวัสดีครับผมอ่าท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะทำการอ่าขุดดินนะครับผมโอ้โหดูบรรยากาศของ บรรยากาศเลยโอ้โหบรรยากาศหน้างานของเราอ่ะดูดิ โอ้โหมันสวยซะเหลือเกินนะครับผมนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ อ่าคือผมได้ไปทำนอกรอบมาแล้วอ่าสังเกตได้ว่าตรงนี้จะหายหมดเลยนะครับดินนะตอนแรกมันจะมีแบบว่า เต็มเลยนะครับอ่าผมได้ขุดออกหมดแล้วอ่าคือตรงนี้ผมเพิ่งนึกได้ว่าเอ๊ะทำไมเราขุดไปแล้วเราต้องขุด เป็นสองชั้นเลยวะทำไมเราไม่ขุดชั้นเดียวไปเลยวะโอเคผมก็เลยล้วงลงให้มันลึกจนเป็นสีเขียวนะครับผมก็ได้มาเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับได้ไปทำนอกรอบประมาณสามชั่วโมงนี่แหละ จากจากตรงไหนวะจากตรงนี้ใช่ไหมจากตรงนี้เออจากเนี่ยจากเริ่มตรงนี้เลยไปถึงนู่นอ่ะ สามชั่วโมงนะครับผมก็ดินก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มลุยกันต่อเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะก็ เหลือดินตรงนี้อีกนิดนึงนะครับผมนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเองเนี่ยอ่านิดเดียวเราก็จะจบแล้วโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เริ่มกันเลยครับอ้าวตรงนี้มีดินด้วยเหรอ อ๋อ เริ่มกันเลยเริ่มกันเลยนะ เริ่มกันเลยครับผมเนี่ยตรงนี้ผมล้วงหมดแล้วนะครับผม ไป เริ่มกันเลยก็เป็นแคทเหมือนเดิมนะครับผมแคทเมทาเมทาแคทป่ะเริ่ม เห็นเห็นหรือเปล่าเนี่ยอ๋อลืมลืมพับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาดูกันครับผสมจริงไปด้วยนะครับผมลุยกันเลย เออตรงนี้ก็จะล้วงเลยนะครับนี่เห็นไหมโอ้แคทมันลงได้ลึกครับมันดีครับผม ล้วงไปเลยล้วงออกไปเลย เอาบักอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห ทำไมมันบักไม่เต็มมุกกี้อีกแล้ววะตักไม่สนุกนะแบบเนี้ย เอ้า ไม่ได้บักด้วยวะหรือว่ามันบักหรือวะบักดิ โอ้โหอะไรวะ บักไม่เต็มมุกกี้แล้วเวลาเราโยกแต่มันจะมันจะหกนะครับ ก็คือดินดินก็จะหกมาเรื่อยๆนะครับผม อะไรของพี่แกวะเนี่ยโอ้ มึนชิบหายเลย อ่ะเดี๋ยวผมออกเกมเข้าใหม่ก่อนมันมึนว่ะท่านผู้ชมมันผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่โอเคตัดอ่ะไม่รู้ได้ยังนะนะลองดูออกเข้าใหม่แล้ว หายไหมหายไหมดูดิ โอเคได้มันต้องงี้มันต้องงี้ ชึบ เอาให้เต็มกล่องเลยนะท่านผู้ชมเราอย่าไป อย่าไปสนอย่าไปเครียดอ่ะท่านผู้ชมเราให้เต็มกล่องไปเลย ผมจัดให้เต็มกล่องหมดทุกคนอ่ะ ปั๊บนี่ว่าไปครับผม ไป โอเคมาเดี๋ยวเทดินเหมือนเดิมนะวิ่งดินเหมือนเดิมนะครับผม อย่าไปสนอย่าไปเครียดครับนะ โอเค โอ้โหแล้วเราจะวิ่งขึ้นบ่อไงวะเนี่ยต้องไปวนไหนวะเนี่ย อืด ชนชน ต้องโยกนิดหน่อย โยกนิดหน่อยครับผมโยกนิดหน่อยเอ๊ะตรงนี้เราก็โยนเอาก็ได้นี่หว่า เนาะเอาแคทโยนเอาก็ได้นี่หว่า จะวิ่งดินทำไมวะเนี่ย ว่าไหมเอาแคทโยนเอาก็ได้เออไม่ต้องวิ่งหรอกเนาะ เนี่ยเอาแคทโยนมาเนี่ยมึงจะวิ่งทำไมเนี่ยค่ะโอ้โหคืบเดียวเนี่ยท่านผู้ชม เราไม่ต้องวิ่งหรอกเนาะเออ เอาละอืด อ่าเดี๋ยวแคทโยนมานะครับ เออเนี่ยมันน่าจะขึ้นหลอดเล็กๆแค่นี้ก็พอนะไม่ต้องจำเป็นต้องมาอะไรวงกลมใหญ่ๆนี่ ไม่จำเป็นเลยครับแม่งแทนที่จะปรับได้นี่ปรับไม่ได้โอ้โหแม่งมีแล้วดูมี มีสี่มุมเลยอะ เนี่ยสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเนี่ยเนี่ยคือสี่มุมเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> ไม่ชอบอยู่อย่างเดียวไอ้คือไอ้ลกหน้าจอเนี่ยสี่มุมเลยนะครับโอ้โหเป็นแบบว่า เป็นเกมที่มี <laughs> กราฟิกแบบเยอะมากๆอะเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ เออ ว่าไปครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเทที่อื่นด้วยละกันเนี่ยก็จะยมครับอ่ะไป เดี๋ยวยกกันเลย ดินจะหมดแล้วนะเดี๋ยวเรารีบโยนนะครับรีบโยนรีบไปนะครับผมไป ชื่ออ่ะ อุ้ยโอ้ยโดนหัวเต็มๆเลยท่านผู้ชมมืออะไรวะเนี่ย เอออ่า เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ปึ๊บ อย่าไปตื่นเต้นอะไรตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาตื่นเต้นเลย เวลาตื่นเต้นยังไม่ถึงนะครับผม ปึ๊บอ่าถอยไปอีก จวดครับผม ชิวๆท่านผู้ชม อ่ะ เนี่ยผมล้วงผมล้วงสุดหมดเลยนะล้วงหมดเลยนะ ล้วงจนสุดอะ ไปให้สุดครับผม ชืบเอาให้เร็วครับเอาให้เร็ว อ่ารีบรีบหมดครับผมดินจะได้รีบหมดอ่ะ ไปครับแล้วเราจะไปเทไหนอ่ะ เราจะไปเทไหน <laughs> ไม่มีที่เทครับผมไม่มีที่เทมันไม่มีที่เทพี่จะไปเทไหนพี่ เอาไม่มีที่เทก็ขายมันตรงนี้แหละเออ มันไม่มีที่เทอ่ะเอ๊ะทำไงอ่ะเอาเทปากบ่อก็เต็มหมดแล้ว อืด โอเครู้แล้วเดี๋ยวไปเทที่เดิมแหละอ่าไปเทรู้เอาเอาแค่พอพอรู้ว่ามันไปเทได้ก็พอนะ ว่าไปครับผม เนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ยคนเดียวนะครับประมาณสามชั่วโมงสาม สามชั่วโมงได้มั้ง ผมตักมาอย่างเงี้ยนะครับผม ตักฟาร์มนอกรอบนะครับผม อ่า เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเอียงจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันเอียงจังวะ อุ้ยมินมิน มินไปท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง เอาเฮ้ยตูดติดเหรอ อุ้ยสวิงไม่ได้ชิบหายแล้ว ผมว่าเราค้ำได้นะชิบหายแล้วเอาอย่างนี้วะเนี่ยความรอบคอบเราอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดิ อู้ยยุบเฮ้ย ดีนะมันไม่ค่อยสูงเนาะ โอเค โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องท่านผู้ชม ยังดีที่มันยังไม่ค่อยสูงนะครับผม อุ้ย อุ้ยอันตรายอันตราย ประสบการณ์อยู่ไหนครับเนี่ยประสบการณ์อยู่ไหน เออ ยังดีที่ยังไม่ค่อยสูง อันนี้ผมจะขึ้นไปอีกนะผมจะไปโยนดิน โอ้ย เฮ้อ ดีที่มันไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวเราทำที่ยืนไว้ก่อน ทำไมมันเป็นแหลมๆอย่างงี้วะเนี่ย เกือบไปแล้วท่านผู้ชมเกือบไปแล้วเมื่อกี้นะ ถ้ามันสูงกว่านี้มีโอกาสพลิกได้นะครับ โอ้แมปนี้ไองานนี้ไม่ได้เล่นน้ำเลยว่ะ เนาะ แหมงานผมชอบมากนะงานงานไอ้ที่เล่นน้ำวันนั้นอะ ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับงานที่เล่นน้ำอะ ยังชอบเลย อื้อขึ้นมาดิ โอ้ โอเคยังดีที่ล้วงถึงนะครับ เมื่อกี้ใหญ่อย่างนี้แป๊บเดียวครับผมล้วงแป๊บเดียว เอ้ย ล้วงแป๊บเดียวล้วงแป๊บเดียว มา ว่ากันไปครับผม ฮึบนี่ล้วงมา โอ้ ล้วงมาครับผมล้วงมา เดี๋ยวค่อยเอารถดำมาใส่ครับเราทำที่ยืนก่อน ถ้ามันเหลือนะถ้าดินมันเหลือนะเดี๋ยวรถดำมาใส่ ถ้าดินหมดก็แล้วไปนะครับ อึ๊บไปอืด เอ้ยเอ้ย อุ้ยทำไมมันขึ้นยากขึ้นลำบากงี้วะเนี่ยเฮ้ยขึ้นไปดิ เฮ้ยโอ้โหทะลุอีกอือหือเจริญโอ้โห เจริญละมึงไอ้เอ้ย โอ้ย ฮึบอืม อ๋อรู้แล้วว่าติดอะไรไอ้บ้าเอ้ย ติดไอ้ตรงกลางเนี่ย ไปไหม อืด โอ้ยหนอไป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  อืย อะไรวะเนี่ยเอาตั้งลำใหม่ก็ได้เอา อันนี้เป็นทางทางขึ้นของรถขุดไม่จำเป็นต้องทำดีครับเราไม่ใช่ทางของรถดำนะครับ รถขุดมันเดินขึ้นได้อยู่แล้ว โอเคเรียบร้อย เอาติดอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ผมเกลียดอะไรตรงที่มันไม่ยกล้อนี่แหละ ทำไมมันถึงไม่ยกล้อมาท่านผู้ชม ทำไมมันถึงไม่ยกล้อมันขับยากมากนะ เนี่ยมันติดไอ้แค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยมันติดแค่เนี้ยแม่งแล้วบั๊กเลยเกมบั๊กไปเลยอะแต่ที่มันจะยุบมันมันมันไม่ยุบนะครับ มันกลับกลายเป็นบั๊กไปเลยอะ อ๋อเดินผิดอีกเอ้า หาเรื่องตกอีกเนาะ เอา เอาผมก็เดินถูกแล้วนี่หว่าเอา เออมึนไปฮะเอา อือเออ อะไร โอ้ มาเอาให้หมด อือเอาให้หมดครับผม ล้วงดินให้หมด เอาว่าไปครับทุกท่านครับ อือโอ้ไม่หมดหรอกเนี่ย เอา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 ชั้นแรกก่อนเอาชั้นแรกก่อน เอาชั้นแรกให้หมดก่อนอ่ะ ชั้นสองถ้าเอาสองชั้นไม่น่าหมดอ่ะ อ่ะสองชั้นไม่น่าหมดครับเอาเอาเอาชั้นเดียวก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละมาว่ากันไปครับ อุ้ย อืมเอาออกให้หมดครับคือดินตรงนี้เราจะเอาออกหมดเลยนะครับ มันเป็นบ่อไปเลยอะดินแบบดินเป็นบ่อไปเลยนะครับ อ่า เราทำได้สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ <laughs> เราดินออก แต่ว่าเราดินออกไปได้เยอะแล้วนะท่านผู้ชม อึ๊บอ่ะโอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมก็ เสร็จแล้วแหละตรงนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลงชั้นสอง เอ้ยยังนี่ว่าเดี๋ยวเหลือฝั่งดูซานอีก โอ้เดี๋ยวฝั่งดูซานอีกต้องไปเก็บนะครับเดี๋ยวจะเอาแคทไปเก็บนะครับดูซานเอาไว้สำรอง เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เสร็จมันยังดูอะไรไม่รู้เรื่องหรอก อ่าเดี๋ยวปิดไปเพียงเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะยาวเกินนะครับผมไป สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตนะครับผมในวิดีโอหน้านะครับ